สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ตาดมะเลิดสองซู้เนาะอยู่ เมือง ยมราชนะครับ ทางขึ้นนากายเนาะ นี่ แถวแถวน้ำเทินนะครับ โอ้อากาศ เย็นเย็นหนาวๆนะวันนี้ ไม่รู้จะมีใครเล่นน้ำไหมเนาะข้างล่าง นี่เมื่อก่อนทางขึ้นไม่ใช่ตรงนี้นะครับทางขึ้นมันจะอยู่ข้างล่างนู้นนะครับเลาะเลาะเลาะไป เหมือนว่าทำทางขึ้นใหม่ทำทางลงใหม่ นะครับ อากาศดี นะครับ ผมไม่ได้มาเป็นปีนะครับที่นี่ ปกติก็มาอยู่ อันนี้เป็นสะพาน เหมือนจะมีน้ำตลอดเนาะ
ตลอดตลอดเลย
แต่ว่าอยู่ที่ว่าบางครั้งนี่ไหลแรงไหลช้า ถ้าน้ำไม่ค่อยมีก็จะไหลค่อยๆแบบนี้นะ โอ้ น้ำใสนะครับ น้ำใส
มา
ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยมันไหลไปทางนู้นเนาะ มันจะเป็นน้ำเทินนะครับ <laughs> ทางเดินไม้ก็ออกนุ่มๆหน่อย <laughs> เสียว <laughs> ดูครับนี่เป็นบันไดนะครับ
ใจอยู่
โอเค เราจะได้ลงจาก บันไดแล้วนะครับ บันไดทางลง ชุ่มชื่นดีบรรยากาศอยู่นี่ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ อากาศเย็นนะครับ นี่ตรงนี้มี ร้านขายของเนาะขายเครื่องดื่มครับของกินพวกขนม
Kijk naar beneden
นี่
อากาศมันเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ
มี ร้านขายของ
คนมา
อยู่ข้างในเนาะ
เนาะ นี่นะ
โอ้ มีขนม
ผมก็เป็นร้านขาย ของขายขนม ตาดมาเลิศแชมพูก็มีนะครับถ้าใครอยากแบบสระหัวสู้หัว <coughs> เครื่องดงเครื่องดื่มเนาะมีเบิดนะสาวหยังเนาะนี่ ฮะ
นี่ ถึกใจเลยนี่
สาวเงิน
เบียร์ ลาว
ใจเด้อ
นี่ถ้าของแช่เย็นก็อยู่ในนี้เด้อนี่
ตำหมากหุ่งก็มี
ของแช่เย็น
ตำข้าวปุ้น เห็นปะ ตำไวๆ
เดี๋ยวเราจะออกมาหากิน
ตำเฟอ
<laughs> เลาะก่อน น้ำนะครับข้างล่าง โอเค เมื่อกี้นี่ก็ ซื้อน้ำเนาะ สติง <laughs> ลมพัดเย็นขนาดเลย ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งม่อง เขาเล่นน้ำกัน นะครับ โอ้มีเสียงนกพร้อม ไปทางใดแล้วเนาะ อยู่นี่จะเป็นที่ที่แบบ นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับอย่างฝรั่ง เพิ่นสิมักมาเล่นหม่องนี้นะครับ ผมมีจุดสูงๆให้กระโดดน้ำ โอ้ นี่ครับ เป็นไม้นะครับเอามาก่ายไว้ <laughs> ทางขึ้น โอ้เสียวด้วยเนาะ เป็นวูบๆ โอ้แนวใดนอกบ้านนี่ เพิ่นนะเพิ่นไปเล่น โอ้ เราต้องปีน โอ้ น้องปอน นั่งอยู่ริมน้ำ
Yes, you put fast.
เคยขึ้นน็อตพุ่นโดด โอ้โห
Yes, you put fast. นี่เอาตีตะกี้
ปึ๊บ โอ้โห
ลงทั้งสองนี่ก็คือ
ลงทั้งสอง อ๋อ เบิ่งกันนะ ฝรั่งขึ้นไปเล่น โอ้ โอเค นี่ครับ จุดเล่นน้ำ น้ำก็ใสอยู่นะครับ อันนี้น้ำบ่ค่อยมีปานใดเนาะ ตาดมะเลิดสองซู้ นี่นะครับ ก็เวลาคนมาเล่นน้ำอยู่หม่องนี้เนาะ ส่วนมากเนี่ยจะมีคนขึ้นกระโดดตรงนี้ โดดลงน้ำ หรือถ้าเป็นฝรั่งหน่อยก็จะทางนี้นี่ สูงๆ นี่ ขึ้นไปกระโดดลงมา โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ จุดที่คนจะขึ้นไปกระโดดน้ำนะครับ หม่องนี่แหละ ปึ๊บ โอเค ถึงข้างบนแล้ว คนก็น่าสิมาเล่นทุกวันอยู่เนาะ ปึ๊บ นี่ผมเคยขึ้นมาโดดแล้วนะครับ ทางนี้ นี่แหละ
ไปอีกคนน่ะ มารับหน่อย
เขาไม่ได้ขึ้นทางนั้น
เอาขึ้นทางไหน
นี่ นี่ นี่
อ้อมไปทางไหน
โอ้โห ดู
อ้อมไปทาง
เป็น นี่เนี่ยจุดนี้ที่ผมเคยโดดมานะโดดมาหลายครั้งแล้วนะครับ <laughs> น้ำสูงๆนะเวลามีน้ำเนาะน้ำไหลมาจะสวยนะครับ สวยมากๆเลย ข้างบนอากาศเย็นเย็น โอเค เราก็จะกลับ จากตาดมะเลิดนะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ